รีวิวทุ่งนาอันกว้างใหญ่ นู่น มาดำนาซอยแน่
Oh no!
นี่คือที่ซ้ำเข้าของผม มาซ้ำข้าวกันเลย แฮ่ๆเสร็จเรียบร้อย ปะ ไหนว่าซ้ำข้าวเสร็จแล้ว ทำไมก้ายังเต็มมืออะยะอยู่ จะทำยังไงดี เอาไปให้งัวกินหรือเปล่า ถ้างั้นไปกันต่อ นี่คือหมองโลกก้าของผม โอ้โห แคบจังเลย พูดแล้วก็นอนมา ก็นอนเลย พูดมาก็เย็นชื่นใจ เอ๊ะ เดินมา ผ่าบักหญ้าปักส่งหมดเลย ฮ่า จะทำยังไงกันดี แนวนี้ เมียก็ด่าตายเลย เมียก็ด่าตายเลย กล้าก็ไม่หมด จะทำยังไงกันดี จบคลิป